เดี๋ยวไปไหนจ๊ะ
เอาของขึ้นรถ
ฮะ
เอาของขึ้นรถ
เดี๋ยวถ้าแล้วตัวเองอีกคนไม่ต้องเปลี่ยนนี่เหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืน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  อย่าลำบากเราคุณยิงยิงกันเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยเอาเอายืนยืนยืนอ่า ช่วยให้เออ ตัวเองคนยิงกันทำไรเดี๋ยวมันลำบากอันนี้ตื้อตื้อตื้ออืม เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยอืมเอาเอานี่นี่นี่รุ่นรุ่นมารุ่นรุ่นมาเลยรุ่นมาเลย อ่าเดี๋ยวนะช่วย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 เดี๋ยวเปิดตัวให้อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเอามาเอามาได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามานี่มานี่นี่เออเดี๋ยวตัวเองลำบากละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตัวให้เปิดตัวให้ เออเดี๋ยวได้ยินเราเรา เอาเอากล้ามเลยเอากล้ามเลยนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตื้อนี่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 ดับดับอะไรนี่ออกก่อนอ๋อ ดับดับเลยนี่นี่เออ เออเอาเอาเอาตั้งข้างหลังอ่าเออ เออนั่นเลยเอาเอาตั้งข้างหลังมาก่อน อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเปาขึ้นเลยขึ้นเลย เอาเปาขึ้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตัวเองไม่ต้องเหนื่อยเองอืมเอาเปาขึ้นเลยยกยกยกนี้ตั้งนี้เลย เอาหนึ่งสองสามเยอะเอออ่าอ่า เอาตั้งตั้งอ่าอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเอาเปานี้เอาเปานี้ตั้งเปานี้ตั้งอ่านี่นี่นี่ตึงตึงนี่นี่นี่ไอ้ไอ้นี่ขึ้นขึ้นอันนี้ขึ้นเลยอ่า เอออะไรเออตั้ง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 ไว้ได้ไว้ได้ไว้ได้ อ่าไว้ในอันนี้นี่กันนี่ อ่าตึง เดี๋ยวเดี๋ยวเปาเปาหน่อยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยอ่า อ่าเอาตั้งตั้งนู่นนู่นเออ อ่าอะไรอะไรเอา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  อ่า เอออะไรคนยิงไม่ต้องทำไรบริการได้หมดเลย ได้ใจจัง